มาพ้อกันอีกคลิปหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อยู่ในช่วงที่รอรถเมล์ไปเฮ็ดงาน พี่ๆน้องๆอยากเห็นอีนางแต่งตัวบ่ อีนางแต่งตัวแบบไหน บ่ว่าจะเป็นแต่งตัวไปเฮ็ดงาน แต่งตัวไปเที่ยว หรือแต่งตัวเข้าในเมือง แต่งตัวไปไสก็แล้วแต่ ไปซูเปอร์มาร์เก็ต ไปนู่นไปนี่ อีนางแต่งตัวแบบไหนเนาะค่ะเนาะ อีนางสิถ่ายให้เบิ่ง อุ้ย แตก อีนางแต่งตัวแบบนี้จ้ะพี่น้อง อุ้ย เมื่อกี้นี่โทรศัพท์ล่ม โทรศัพท์ล่ม อีนางตั้งกล้องโทรศัพท์ล่ม หน้าจอแตกเลย บ่ค่อยดี โทรศัพท์อีนางนี่หน้าจอแตกหลายรอบแล้วพี่น้อง บ่ค่อยแบบว่าถนอมโทรศัพท์ส่ำใด ทั้งแต่โทรศัพท์เป็นแหล่งทำมาหากินอยู่ <laughs> อีนางมักแต่งตัวแบบนี้เนาะค่ะเนาะ มันสำบายพี่น้องค่ะ มันแต่งตัวสำบาย ใส่กางเกงวอร์มนี่มันได้ทั้งอากาศร้อน อากาศหนาว กันลม กันลมอะนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันหนาวจัดๆ ก็จะมีกางเกงข้างในอีกโตหนึ่ง ก็คือเป็นกางเกงเลกกิ้งเนาะค่ะเนาะ แต่งตัวแบบนี้สำบายๆค่ะพี่น้องค่ะ อีนางเป็นคนที่บ่ค่อยได้ซีเรียสในการแต่งตัว บ่ว่าจะไปไสก็แล้วแต่ เพราะอีนางเป็นคนบ่มักเที่ยวอยู่แล้ว ส่วนมากก็จะไปเฮ็ดงาน เดินทางไปเฮ็ดงาน หรือว่าเข้าในเมือง อีนางไปในเมืองกับผู้ใหญ่ก็แต่งตัวแบบนี้ เอาที่แบบว่าสำบายเฮาพี่น้อง บ่ต้องไปแบบว่าไปตามไผ บ่ต้องไปแบบว่า บ่ต้องเอาความสำบาย หรือว่าเอาความมักความชอบของไผ เอาความมักความชอบของเจ้าของดีกว่านะพี่น้องเนาะ แล้วก็ประหยัดเงิน บ่ค่อยได้เปลืองเงินในการซื้อเสื้อผ้าแต่งตัว อีหลี บ่ค่อยเปลืองเงินซื้อเสื้อผ้าในการแต่งตัว แต่งตัวแบบนี้สำบายคือหยังนี่ ถ้าเกิดว่าร้อนก็ถอดเสื้อแจ็คเก็ตออก ถอดเสื้อตัวนี้ออกนี่ เห็นบ่ หนาวมีลมก็ใส่แค่นี้ค่ะ บ่ต้องพะรุงพะรัง กระโปงกระเป๋าตังค์บ่ได้พก บ่มี กระเป๋าตังค์บ่มี ตังค์ใส่ไหนวะตินี่ ใส่นี่ ใส่กระเป๋า ตังค์ก็บ่มี อยู่นี่นี่บ่ค่อยได้พกเงินสด เพราะว่าเขาใช้บัตรกัน หรือบ่ก็จ่ายผ่านโทรศัพท์ สะดวกสำบายพี่น้อง เขาบ่ค่อยใช้เงินสดกันอยู่นี่นะ เออ เว้าหลายก็น้ำลายเหนียว <laughs> รอรถเมล์ไปเฮ็ดงานกันพี่น้อง มาและค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปเทิงรถแล้วก็ไปถามโชเฟอร์ก่อนว่าเขาไปสถานที่ที่อีนางต้องการที่จะไปหรือเปล่า โอ้ แม่นอยู่ สาย 51 พุ้นนะ แม่นอยู่ แม่นอยู่ นั่งหน้ารถเลย ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนำ <laughs> ขึ้นรถเมล์นี่ เฮาจะโชว์ตั๋วหรือว่าโชว์หยังให้โชเฟอร์ก็ได้ บ่เป็นหยัง หรือว่าเฮาจะย่างขึ้นมานั่งเลยก็ได้ แต่ว่าเฮาจะต้องซื้อตั๋วทุกคน เพราะว่ามันจะมีพนักงานตรวจตั๋ว สุ่มขึ้นมาตรวจ ถ้าเกิดว่าเฮาโดนโชคบ่ดี แบบว่าอยากลักไก่ อยากขึ้นฟรีจั่งซี้นะ บ่ซื้อตั๋วก่อนขึ้นรถเมล์เนี่ย ถ้าเกิดว่าดวงบ่ดี แล้วเจอพนักงานตรวจตั๋วมาตรวจนี่ เขาบ่ฟังเหตุผลอิหยังของคุณเลยเด้ เขาบ่ฟังเหตุผลอิหยังของเฮาเลย ถูกปรับเลย 2,000 กว่าโครนพี่น้อง เขาปรับทันทีเลย แล้วเฮาก็บ่มีสิทธิ์ที่จะไปโต้แย้งอิหยังด้วย แล้วก็ แล้วก็แนะนำให้ซื้อตั๋ว ซื้อตั๋วก่อนขึ้นรถเมล์ รถไฟ รถไฟบ่ค่อยมีปัญหาหยังดอก เพราะว่าเขามีพนักงานตรวจตั๋วโดยเฉพาะในรถไฟอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าคุณบ่มี เขาก็จะให้คุณซื้อตั๋ว ณ ตรงนั้นเลย สำหรับในกรณีเป็นรถไฟ แต่ว่ารถเมล์นี่ ถ้าคุณยังบ่ทันได้ซื้อตั๋วนี่ คุณจะมาซื้อตั๋วกับโชเฟอร์เทิงรถก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณบ่ซื้อตั๋วกับโชเฟอร์เทิงรถ แล้วเจอพนักงานตรวจตั๋ว เขาจะมีเจ้าหน้าที่ตรวจตั๋วต่างหาก สุ่มตรวจ สุ่มขึ้นตรวจจั่งซี้นะ ถ้าเกิดว่าเขามาตรวจ สมมุติว่าอีนางนี่แบบว่า โอ๊ย ขึ้นไปแค่ป้ายสองป้ายหนึ่ง อยากลักไก่จั่งซี้นะ อยากลักไก่ บ่อยากซื้อตั๋วจั่งซี้ พอขึ้นมาปุ๊บแล้วนี่ แล้วพนักงานตรวจตั๋วเขาบังเอิญว่าคันนั้น คันที่อีนางขึ้น มันมีพนักงานตรวจตั๋วเข้ามาตรวจอีนางนี่ เขาสิบ่ถามเหตุผลอีนางเลยเด้ ถูกปรับเลย 2,000 กว่าโครนพี่น้อง อีหลี เพราะฉะนั้น ซื้อตั๋ว รับผิดชอบในตัวเจ้าของ ซื่อสัตย์เนาะค่ะเนาะ ซื้อตั๋วทุกครั้ง บ่ว่าจะขึ้นไปป้ายหนึ่งหรือสองป้ายก็แล้วแต่ ต้องซื้อตั๋ว ได้กินมาม่าบ่ หอมมาม่า <laughs> รถเมล์ออกแล้วจ้ะ ใช้เวลาประมาณ 24 นาที หน้าอีนางคือขาวอ่องลองแท้วะ เหมือนฝนจะตกอีกแล้วพี่น้อง เนี่ยค่ะ ในเมืองเบอร์เกนพี่น้องค่ะ ถึงร้านแล้วพี่น้อง <laughs> ถ้ามาด้วยรถประจำทางนี่ก็จะมาถึงร้านสายอยู่ประมาณ 5 นาทีเนาะค่ะเนาะ ปกติอีนางมาถึงร้านนี่บ่าย 2 ครึ่งพี่น้อง บ่าย 2 ครึ่ง บ่าย 2:40 ประมาณนี้ แต่มาโดยรถประจำทางก็ธรรมดาแหละพี่น้องค่ะ รถเมล์มันจอดทุกป้ายเนาะค่ะเนาะ แต่ก็เดินทางบ่ไกลแล้ว มาฮอดร้านแล้ว เดี๋ยวย่างเข้าร้านก่อนพี่น้องค่ะ อีนางเข้าร้านแล้วก็เจ้าของร้านเพิ่นก็จะกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ แล้วอีนางก็ยืนคนเดียว เฮ้ย ถึงร้านแล้วจ้ะ ทำงาน วันนี้บ่ได้เอาเสื้อพนักงานมา โอ้ย เลอะยังไงพี่น้อง บ่ได้เอาเสื้อพนักงานมาเพราะว่ามันร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหยัง เดี๋ยวบัดทีนี้มันอ้าวแล้วบัดทีนี้ เสื้อเฮ็ดงานร้านอาหารนี่นางมีแต่แขนยาวพี่น้องค่ะ รอลูกค้าสั่ง บรรยากาศอ้าวแล้ว ตะกี้แดดออกอยู่เด้ แดดหายแล้ว <laughs> ไหนนางแดงจึ่งขึ่ง Hei, Tante.
Ja.
Hva var det du bestiller?
En ris med kylling.
Vær så god.
Tusen takk. Ta-da. Henta. Ja. Takk.